ลง
ฟาร์มปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยฟาร์มแล้วก็ขึ้น
ได้น้อย เอ้ย
peak เลย
ไม่แล้วถ้าเราไม่ได้ของอะ
ออกไปหอคอยนี่หน่อยเด้อ
ก็ขึ้นเหมือนเดิมอะครับ
เคนพูดอะไรหน่อยสิ
หืม
ไม่ถ้าจะคุยกับเขาต้องถามเขาถ้าจะให้เขาเริ่มประเด็นเขาเริ่มไม่ถูก
ผมมีตัวอยู่ประมาณสองสามตัวครับ
เราต้องเปิดประเด็นให้เขาพูด
<laughs> เหมือนคิวอ่ะ
ใช่ถ้าจะชวนคนคุยเราต้องเปิดประเด็นให้เขา
ใช่พี่
อืมพูดอะไรเดีย
อย่างเช่น
หนูก็รู้
เคนมีแฟนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยเออมีแฟนกี่คนพูดอะไรที่เขาเดือดร้อนอ่ะเขาจะพูด
กินข้าวย่างเนี่ยเหรอ
เพราะเขาต้องแก้ตัว
เหรอ
ใช่ก็ลองยัดข้อหาไปให้เขาสักอัน
โอ้โหเกือบแตกอะ ผมเนี่ยเกือบแตกอะ โอ้ตายแล้วตัว
บ้านทั้งหลังมันไม่มีปืนเป็นไปได้อย่างไร
เมื่อกี้มันวิ่งเอ้าใครได้คิวไป
ไม่รู้
โธ่ ทำไมพวกคนอย่างเงี้ยเคน
ยังไม่ได้ยิงเลย
เห็นไหมพอยัดเยียดข้อหาปุ๊บเขาก็จะพูดขึ้นมาเห็นไหม
<laughs> ไอเดียพี่เจ๋งอะ สกา
อืมนี่ครับ
ตรงนี้ค่ะตรงเบอร์หนึ่ง
คือถ้าคนเขามีแบบมีความรู้สึกที่เขาจะพูดเขาก็จะพูดไงแต่ถ้าเรายัดเยียดข้อหาไงเขาไม่พูดเขาไม่ต้องไปพูดกับเขาแล้ว <laughs> เขาจะเป็นสไตล์แบบ คือถ้าทางจะเบื่อเราจริงๆเว้ย
เห็นคนไปแคปทาวน์เยอะนะพี่
เก็บเท้า
ประมาณตีหนึ่งอะ เนี่ยครับสกา
อ๋อมีคนเอาไปแล้วค่ะ
เอาเลย
เล่นไม่ได้วะฟาร์มาสอะ เหมือนเล่นไม่เป็นเลย
เอา XM8 ไปเล่นแทนไหมล่ะ
โอ้เหมือนกันเลยครับพี่ แล้ว damage มันเยอะอยู่นะ
เยอะแต่มันช้าเท่านั้นเองแต่นิ่งนะเงียบดีด้วย
เป็น ปืนนิ่งด้วย
โอ้หนูใช้ปืนนี้อยู่เลยอะปืนกระสุนแดงอะ
เป็น P5 เหรอ
นี่ไง XM8 เออหนูใช้อะไรวะ ใช่ MP5 พี่ หนูมีแต่กระสุนแดงไง
สโคปสองนะ
หนูก็เลยไม่เอากับปืนที่เป็น
เอานี้เปล่า M60
AR หนูไม่มีกระสุนนะดิพี่หนูมีแต่กระสุนแดงนั่นเลย
เอากระสุนเอากระสุนที่ผมก็ได้
นี่มี M60 อยู่นะ
หนูเอา XM8 มาแล้วพี่
ตรงนี้ครับ เอามาเลยเอามาเดี๋ยวมาเอากระสุนที่ผมครับ
เอาค่ะ
ปืนปลาทู
ไหนวะ
เอ๊ะตรงนี้มันน่าจะมีเห็ดให้กินต้นของต้นปะ
เฮ้ยโดนแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
ขอโทษครับ
พี่นันยิงโคตรแม่นนะครับ
ขอโทษครับ
มีอีกไม่ใช่หรอ
คือลืมบอกไปว่าพี่เป็นประเภทสายลัด
แตกแล้วครับได้อยู่ เนี่ยครับลูกกระชนีย เอา อยู่ตรงผมอะครับ
อืม
รีบไปเอาเร็ว
โอ้ย
ให้มันแตกง่ายอย่างว่าเมื่อคนเมื่อกี้นะ
ไม่มีเกาะมั้ง
ไม่ใช่นะพี่ หาตะกาแป๊บนึง มาขึ้นพีกันเดี๋ยวพี่
M14 กับ XM8 อันไหนดีอะ
XM8 จะเร็วกว่าแต่ M14 ดีกว่าระยะไกลตรงกว่า ถือว่า สุดยอดอะไม่มีจับก็เล่นได้
สโคปสองป่ะพี่
อบ2ได้แล้วครับ
ยังไม่ได้หนูขอ
นี่ MP40 อยู่เนี่ยใครเอาอ่ะ
มาเอาครับ
บนตู้คอนเทนเนอร์
ฟาร์มาร์ทไม่นิ่งเลยครับไม่มีจับ
เดี๋ยวเคนยิง ไม่มีจับเลยไม่ได้ ดีด เปลืองกระสุนด้วย เคนรอบ
เอ้านี่ไง
นั่น
วิ่ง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 กำลังวิ่งครับ
ยิง เห็นมันวิ่งอยู่กับที่ ยิงหัวแตก
มันอยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คให้
อยู่ข้างบน
โอ้โหทำไมเสียงอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย หาเอ้ยหาอีกทางหนึ่งเสร็จเลย อยู่ทางไอ้น้องว้าครับ เดี๋ยวทิ้งลงข้างล่างนี่แหละ
อุ้ยมันขึ้นไปพลิกแล้วพี่ อุ้ย อะไรวะโอ้โหปืนมัน skill มี skin อะ
เฮ้ยคานได้ไหมคานมาถึงไหม
ปืน โอ้มันอยู่หลังหินพี่
แตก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 
แต่แล้วพี่
แตกละแตกละมีกี่ตัวรู้แตกแค่ตัวเดียว
มันเห็นตัวเดียวพี่แต่หนูไม่มียาเลยอะ
นี่เดี๋ยว
มายา
อยู่มาตรงนี้
มายาที่ผมก็ได้ฮัลโหล
อืม ตอนนี้มันหนูยากจนอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเจออะไรกับเขา
สมหัวสมหัวคุย
เอาเอาจับความร้อนวะครับฮัลโหล
ไม่เอาค่ะ
พี่นายเอาจับความร้อนไหมครับ
ไม่เอาแล้วครับ
นี่ไงสกา
ใช้อยู่ครับ
นี่เก็บดาวเกินแล้วนี่หว่า
ไม่เอาใช่ไหมทิ้งได้เนี่ยตะขบจากความร้อนเนี่ย
เนี่ย สโคปสี่
พี่ใช้ไอ้ XM8 อยู่มันก็เลยใส่ไม่ได้
ไหนอะ
อยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อครับ
ทำไมทำเสียงแบบนั้นล่ะ
ได้ทำเสียงยังไง
พี่เก็บอะไรมาเนี่ย ออแม็ก
อ้าว CGGG 14อะไรเนี่ยของปลอมปะ
ของปลอมครับ
แต่รู้จัก1412ไหมอะ
1412ก็เล่นเก่งนะ บาบาบอบอด้วย
เขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เล่นกัน
ใช่ใช่ แต่หนูไม่ค่อยชอบเมียเขาอะ
<laughs> มี
เมียเขาหัวร้อนอะ
หัวร้อนง่าย
บางทีทำร้ายข้าวของอะ
มันบ้านมันจะแตกเร็วนะเจอเมียอย่างกันนะ
เออร้อยนัดอะไรดีกับ M14
ใช่ไหมน็อตก็เท่นะตึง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 
ร้อยนัดก็ได้อะ ไม่เจอปืนที่ถูกใจเลย
เอาไงดีเนี่ย M14 ดีไหมเนี่ย
ปืนอะไรที่ถูกใจอะครับ
อืมไม่ชอบเหรอ AK ไม่ก็ฟาร์มาส
เอ้าประมาณผมเพิ่งเปลี่ยนทิ้งไปเมื่อกี้นี้
ปลาทูก็ปลาทูใช้ไปก่อน
ถ้าเลือกยากเลือกผมก็ได้ครับ <laughs> เอาอีกแล้วตัวเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
<laughs>
พี่นันใจเย็นนะครับพี่นันฮัลโหล
อ๋อไม่ ปกติอยู่
<laughs> กอยา AW วะ AWM พี่นันครับปืนพี่ชอบนะ
AWM ไม่ใช่พี่แล้วแหละ
<laughs> น่าจะเป็นพี่ม่อนเนาะ
นี่ไง
AW
เอ้ยเอ๊บเอ้ยกะโอ้โหเลย
ไปไหนจะเข้าไอ้เนี่ย
อุตส่าห์จะขึ้น airdrop ซะหน่อย
มีคน
โอ้ยเลยอีกแล้ว
มีคนตรงไหนอะเคน
มันจะมีส่วนใหญ่มันจะมีเจ้าถิ่นอยู่
อยู่ข้างหน้าอยู่ ไม้ครับ
เออ AW เอามาลองเล่นดีกว่า เล่นได้เปล่าก็ไม่รู้
เรียกโรงงานเหรอ
ที่ไหนอะครับ
ตามให้ตามให้ตามให้
ที่ไหนพี่
อยู่210 ก็มี
โรงงานมาหอนาฬิกา
ขึ้นมาหน่อยครับพี่
เหลือ เหลืออีกสองตัวนะมันวิ่งไปหาเพื่อนมันศพเพื่อนมันละ
อ๋อเจอละ อยู่บ้านข้างล่าง
อยู่ทิศไหนวะผมอะ
195
อยู่บ้านข้างล่างสองหลังข้างล่างที่จะไปโรงงาน
หนึ่ง
รู้สึกจะอยู่หลังเหลืองมั้ง
กระทะล้วนๆแตกแตกกูแตกแตกกูแตก
มีสองตัว
อยู่ข้างหลังอยู่ตรงน้ำฝน
สาม สามตัว อยู่ในบ้านเนี่ยสามตัวพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแล้วพี่ชุบเลยชุบเลยชุบได้ชุบได้
อุตส่าห์อ้อมมา โอ้ยาก็ไม่มี
เอาพี่นันเก็บหมดทั้งนั้น
มันเอาไอ้วอลบังตรงหน้าต่างพี่ก็เลยยิงเข้าไปในช่องหน้าต่างมัน
สวยสวย ไม่รู้ว่าฆ่าได้กี่ตัวแล้วตอนนี้ตัวเดียว What the fuck
นี่ยังไม่ได้สักตัวเลย
เนี่ยพี่ยิงเข้าช่องนี้แหละมันคงคิดว่าอยู่สบายอ่ะ
เก็บของสิครับ
AR เพียบเลย
นี่ไงฟาร์มาส
ฮะมีฟาร์มัสด้วยเหรอ ฟาร์มัสก็ดี
หนีพี่
ฟาร์มัสก็ดีนะ
สโคปสี่ด้วย
โอ้ยาเพียบ
ไปล่าคนกันต่อเถอะ
เดี๋ยวฟาร์มัส
ไม่ไอวอลไม่มีว่ะ
มันมี100 นัดนี่ วิหยิบผิดตายแล้ว
เลยนะ
หยิบปืนผิด
นี่สโคปสี่ตรงนี้พี่
ไปเอา MP40 มาทำไมเนี่ยสองกระบอก เอาสกา ปะทู
อันนี้ไม่มีปืนชาร์จเลยอ่ะเพราะหนูไม่ใช่สายชาร์จ
เดี๋ยว
เอา AW มาทำไมไม่รู้เล่นไม่เป็นด้วย นี่ใครดาวใครยังไม่ครบ
อืม
ดาวอ่ะ
ไม่ใช้แล้วครับไปแล้วเขาไปกันหมดแล้วฮัลโหล
เดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยว
พี่นัน
ยังช็อปไม่เสร็จแป๊บหนึ่ง
พี่นันดาวครบยัง
ดาวน่าจะครบแล้วครับ แต่เก็บกันไว้ก็ดี โอ้ ในร้อยสอยดาว
อยู่ข้างบนนี้ดีกว่ามี AW
ตรงนั้นก็ดีนะชัยภูมิดี
ฮะชัยภูมิดีคืออะไร
ใช่ มัน ป้องกันตัวเองได้ไง
ผมนี่วิ่งเล่นตามไอ้ นี่เลย
มันจะมีคนผ่านมาทางนี้ไหมเอ่ยไม่น่ามีหรอก
เกมนี้พี่เล่นพี่มองหาคนไม่ค่อยเจอหรอก
หนูว่า
ส่วนใหญ่พี่จะมองปลายกระบอกปืน
นั่นไงนั่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงแล้วพี่ ข้างหน้าพี่พี่นันพี่นันพี่นันอยู่ข้างหน้าเลย บนป้อมข้างหน้าโอ้โหโดนระเบิดตัวเองไอ้ห่าโง่ชิบหาย
รถมาอีก
ข้างบนนี่เลยพี่มีตัวพี่
โอ้ยเอ้ยหลังต้นไม้อีก
อุ้ย
เอ้ยพี่นัน
โทษ
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
ตรงไหนอะ
ไม่ได้ตรงขับรถ
โอ้
โรงงานในโรงงาน
มาตรง
เข้าในโรงงานแล้วก็ตรงต้นไอ้ทางลงจากไอ้โรงเรียนมาเนี่ยตัวหนึ่ง
ตายตายแล้วพี่ตาย
ได้แล้วนะเหลือในโรงงาน กะยิงรถให้ระเบิดซะหน่อย
มันวิ่งไปหลบตรงไหนวะ เร็วชิบหาย
เอารถไปก่อนจะได้ไม่ใช้
มันวิ่งไปไหนของมันว่าเร็วจริงๆเลย
ชัยภูมิตรงนี้มันก็ต้องอยู่ในช่องนี้
ก็ตามไม่ทันนะครับ
โอ้อยู่ต้นไม้สามสี่ตัว
ต้นไม้ไหน
โอ้ยข้างนอก
เฮ้ย
อยู่ตรงเคน
ตรงหนูก็มีพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวกำลัง
อะไรวะไปกดโดนแต่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะ
เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยชุบได้ชุบได้ ชุบได้
เฮ้ยโดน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 
ชุบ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 
ชุบก่อนเลยชุบก่อนเลย โอ้ยข้างหลังเคนก็หนักเว้ยเดี๋ยว
กระทะล้วน
โอ้นู่นนู่น วิ่งมาดังด้านขวาแล้ว
ๆไหนอะ
เดี๋ยวมันต้องเข้ารั้วนี่เดี๋ยวมันต้องเข้ารั้วนี่ โอ้เยี่ยม
อืม
ใช่ไหมมันเข้ารั้วมา
ไม่เข้าพี่
เดี๋ยวไปช่วยนี่กัน ไปเคนกัน
ไอ้วอหมดว่ะ
เคนรับหนัก
เอ้าโอ้โหโดนระเบิดตัวเอง
อะไรกดโดนแต่อันนี้ ไปดิ
วิ่งเข้าโรงงาน
เอา ไหนพี่อยู่ตรงไหนพี่ไม่เห็นเจอ
เคนระวังเคนระวังตรงนั้นอีกตัว นั่นแหละโอเค
โอ้โหตัวเดียว